สวัสดีค่ะ อากาศที่อีสานวันนี้ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ทีมงานท่องเที่ยวไทยไปกับ Army Land เราก็มาปักหลักกันที่ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่นี่มีความสำคัญอย่างไร บริเวณด้านหลังของดิฉันก็คือบ้านหลังสำคัญของทหารม้า จะมีความสำคัญและก็มีเรื่องราวที่น่าติดตามอย่างไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับในส่วนของกองพลทหารม้าที่สามนะครับค่ายเปรมติณสูลานนท์แห่งนี้นะครับจะประกอบไปด้วยกองบัญชาการและกองร้อยกองบัญชาการ กองพลทหารม้าที่สามกรมทหารม้าที่เจ็ดกองพันทหารม้าที่สิบสี่ ในพระองค์สมเด็จพระศรีพินทาบรมราชินีนาถครับประติมากรรมหน้าค่ายที่เห็นอยู่นะครับคือ หอเกียรติยศรัฐบุรุษถูกสร้างมาในรูปแบบของสถาปัตยกรรมภาคอีสานนะครับซึ่งจะเป็นซุ้มประตูค่ายนะครับสามขาแล้วก็จะมียอดปราสาทเบงนะครับอยู่ข้างบนก็จะเป็นความหมายสื่อถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตที่อยู่ข้างบนซึ่งเป็นปราสาทเบงนะครับในส่วนอาคารที่เรียงรายอยู่ด้านข้างนะครับก็จะเรียกว่าอาคาร รัฐบุรุษซึ่งในภายในอาคารนั้นก็จะมีการแสดง ชีวประวัติของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ตั้งแต่ท่านเยาว์วัยจนกระทั่งท่าน ปฏิบัติราชการเป็นทหารนะครับแล้วก็เป็นนักการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรี จนท่านได้รับการโปรดเกล้า เป็น ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษครับ นอกจากอาคารรัฐบุรุษจะมี อาคารเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เป็นอาคารสำหรับงานรับรองนะครับมีลานอัศวินนะครับซึ่งก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ การออกกำลังกายแล้วนอกจากนั้นก็จะมีมีม้าอยู่ในพื้นที่ที่เราเลี้ยงไว้ในโครงการอาชาบำบัดนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสวนสัตว์ ที่อยู่ในค่ายเปรมและล่าสุดก็จะมีในส่วนของโครงการทหารพันดีซึ่งเราเริ่มดำเนินการไปเมื่อปีที่แล้วครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานกิ่งพันธุ์และเมล็ดพันธุ์พระราชทานในการดำเนินการโครงการฐานพันธุ์ดีเราดำเนินการจำนวนสองร้อยสิบสองไร่นะครับซึ่งก็จะแบ่งพื้นที่ ในการดำเนินการที่จะเป็นในส่วนของทางด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์ผักกิ่งพันธุ์พระราชทานนะครับเพื่อนช่วยเพื่อนทำการปลูกผักปลอดภัยนะครับจำนวนยี่สิบห้าไร่ แล้วก็ได้ดำเนินการในส่วนที่จะทำเป็น เพาะพันธุ์ปลาแล้วก็เพาะพันธุ์สัตว์ปีกคือไก่ชีนะครับไก่ชีซึ่งเป็นไก่พันธุ์สีขาวสำหรับที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ยามเมื่อมีภัยพิบัติสร้างความมั่นคงด้านอาหารในพื้นที่เราสามารถที่จะ สนับสนุนหรือช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ใกล้เคียงในช่วงยามที่มีสถานการณ์โควิดเราก็มีผลผิดไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องรอบค่ายจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในราคาถูกพืชผักที่ปลอดสารพิษครับ ครับสำหรับในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นก็มีสถานที่ท่องเที่ยว อยู่หลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะค่ายเปรมของเรานั้นอยู่ในแผนงานการท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นเช่นกันนะครับขออนุญาตเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องและประชาชนมาเยี่ยมชมเราครับกองพลทหารม้าที่สามยินดีต้อนรับครับ
และวันนี้เราพาทุกท่านมาตะลุยแดนดินถิ่นอีสานค่ะ และจุดที่ดิฉันยืนอยู่ขณะนี้ก็คืออยู่บริเวณหน้าค่ายเปรมติณสูลานนท์ค่ะสำหรับเรื่องราวดีๆที่นี่ต้องบุคคลท่านนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมพันเอกปิยวัฒน์สุวการเสนาธิการกองพลทหารม้าที่สามครับ ครับจุดที่เรากำลังยืนอยู่นี่คือด้านหน้าของหอเกียรติยศรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ภายในหอเกียรติยศรัฐบุรุษนะคะ ที่นี่มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจและน่าประทับใจอย่างไร เดี๋ยวเราตามไปกับพี่ปิยวัฒน์เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงห้องของเด็กชายเปรมนะครับในส่วนของนี้ก็จะเป็นช่วงชีวประวัติของท่านตอนที่ท่านเป็นตั้งแต่เยาว์วัยนะครับตอนที่ท่านยังอยู่ที่ จังหวัดสงขลานะครับในส่วนตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ครอบครัวนะครับตอนที่ท่านเป็นนักเรียนที่โรงเรียนวชิราวุธครับ
ภาพนี้คือ
ภาพนี้ก็จะเป็นคุณแม่นะครับคุณแม่ของท่านตอนตอนที่ท่านยังอยู่ที่สงขลาในส่วนของบ้าน จะเป็นบ้านจริงที่ท่านอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับในส่วนของโรงเรียนวชิราวุธสงขลาครับผม ครับ
ก็เป็นอาคารที่มีความสวยงามมากเลยนะคะ ที่นี่บอกว่าจากเด็กชายสู่นายร้อย His Education อันนี้คือภาพของ
ตอนตอนนี้ที่ตอนท่านเป็นนักเรียนนายร้อยครับผม เป็นนักเรียนเทคนิคทหารบกนะครับอันนี้ห้องนี้ก็จะเป็นของการจำลองหุ่นนะตอนที่ท่านเรียนอยู่ชั้นประถม ครับชั้นประถมที่โรงเรียนวชิรวุฒิสงขลานี่ก็เป็นเครื่องแบบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะท่านพระราชทานให้กับนักเรียนในร้อยในยุคนั้นนักเรียนในร้อยเรียนจบก็จะเข้าสู่สนามรบครับสำหรับห้องต่อไปก็จะเป็นห้องทหารหารนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ในยุคสงครามเย็นท่านเป็น แม่ทัพภาคที่สองนะครับก็จะอยู่ที่กองทัพภาคที่สองส่วนหน้าที่จังหวัดสกลนครท่านก็จะร่วมวางแผนนะครับกับในส่วนของผู้บังคับหน่วยแล้วก็ฝ่ายเสนาธิการ ในเรื่องของ การแก้ปัญหาในทุกสมรภูมิที่ท่านได้ รับผิดชอบ
ประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่หอรัฐบุรุษนี้ได้ไหมคะ
ครับในส่วนของหอเกียรติยศบุรุษนะครับได้บรรจุ เข้า ตามเส้นทางการท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับการเปิดเข้าเยี่ยมชมนะครับเราก็ให้เข้าเยี่ยมชมทั้ง เป็นหมู่คณะที่มาส่วนตัวเราเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมา ตอนนี้ก็ได้ ยี่สิบ ปี นะครับในส่วนของการเยี่ยมชม อาจจะมีในส่วนของการทำหนังสือขอเข้าเยี่ยมชมเราก็จะมี หมายเลขโทรศัพท์นะครับอยู่ตามเว็บไซต์จังหวัดขอนแก่นนะแล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์ของค่ายเองนะ
ที่หอเกียรติยศแห่งนี้นะคะก็มีเปิดให้ชมทั้งสองอาคารค่ะก็คืออาคารหนึ่งและอาคารสองค่ะ วันนี้เรามาในจุดที่น้องๆต้องชอบแน่เลยค่ะ
เราได้รับการสนับสนุนจาก องค์การสวนสัตว์ ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับในการนำสัตว์มาแสดงที่ค่ายเปรมติณสูลานนท์นะฮะเราก็มีสัตว์อยู่หลายอย่างนะยีราฟมีเนื้อทรายนะครับมีกวางลูซ่า มีนกยุงมีนกกระจอกเทศครับพัฒนาค่ายไปพร้อมกับชุมชนรอบค่ายครับเราก็เลยให้ทาง เขตพื้นที่การศึกษานะครับทั้งทั้งห้าอำเภอรอบค่ายนะฮะ ก็มีอำเภอน้ำพองอำเภอกระนวนอำเภอ ซำสูงนะครับอำเภอ อุบลรัตน์นะครับแล้วก็อำเภอเขาสวนกวาง ครับก็เด็กๆก็จะ มีการมีชั่วโมงของของการศึกษานอก พื้นที่นะครับนอกโรงเรียนก็ก็จะนำ นักเรียนในพื้นที่ทั้งห้าอำเภอนะฮะในทั้งห้าเขตเข้ามาชม ชมค่ายก็จะมีการชมศูนย์เรียนรู้ชม หอเกียรติยศ รัฐบุรุษของพระท่านนะครับแล้วก็เด็กๆก็จะมาแวะชมสวนสัตว์ด้วยครับผมครับ
แฟนคลับที่ชื่นชอบนกต้องมาทางนี้เลยค่ะ และก็ทางด้านซ้ายนี่ก็เป็น ที่นกยูงนะคะ โอ้
ครับกำลัง
กำลังลำแพนให้ดูเลยค่ะ
ลำแผนให้ดูเลยครับเป็นจุดที่น้องๆได้มาเยี่ยมชมหลายๆอย่าง ที่นี่เราก็มีการเพาะเลี้ยงแล้วก็ เก็บไข่มีการฟักไข่เอง
แล้วก็ตัวไข่นกกระจอกเทศเราก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อไหมคะ
ใช่ครับเราก็จะทำเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะแล้วก็ตัวนอกจากที่จะขยายพันธุ์ ส่วนที่ฟักไม่ออกเราก็นำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ทางทาง คล้ายๆกับที่ที่ทาง ศูนย์ศิลปาชีพนะทำเข้ามา สอนการทำครับผมก็ไปทำพวก เป๋าเก็บพวกเครื่องประดับ
ที่นี่ก็เป็นเรื่องราวความน่ารักนะคะ ภายในค่ายเปรมติณสูลานนท์ค่ะ จังหวัดขอนแก่น ท่านใดน้องๆท่านใดที่สนใจจะมาเยี่ยมชมสัตว์ที่นี่ก็สามารถมาได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ทีมงานท่องเที่ยวไทยไปกับ Army Land วันนี้นะคะ ก็รู้สึกขอบคุณพี่ปิยวัฒน์นะคะ ที่ได้เสียสละเวลาและก็บอกเล่าเรื่องราวดีๆ ให้กับ แฟนๆคลับ Army Land ซึ่งชมอยู่ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากค่ะ
ยินดีมากครับผมขอบคุณครับ
มานี่ลูก มานี่แล้ว มานี่แล้ว <laughs> ไม่มีใครสนใจคุณเลย คะ